สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้พามาดูเคาน์เตอร์นะครับ ยอดขายของวันนี้ ว่าได้เท่าไหร่นะครับ หลายคอมเมนต์ถามว่า เฉลี่ยต่อวันได้เท่าไหร่นะครับ หลักร้อยหลักพันหรือหลักหมื่น วันนี้จะพามาดูในเก๊ะครับ <coughs> เพิ่งจะปิดร้านนะครับพอดีจะได้รวมยอด เดี๋ยวพามาดูกันนะครับ ตึ๊บ นี่นะครับผม เก๊ะอาจจะรกๆหน่อยครับ โอ้ย หล่นแล้วครับอันหนึ่ง 100 นี่ก็จะเฉลี่ยให้ดูนะครับ ก็แบงค์20แบงค์ร้อย นี่ในส่วนของแบงค์ร้อยแบงค์20นะครับ ในแต่ละวันก็ ยอดขายก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ช่วงบัตรรูดนะครับจะ ก็เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ยอดมันจะเข้าในระบบ จะเป็นบัตรรูดอย่างเดียว ทุกวันนี้ไม่ค่อยได้รูดแล้วนะครับ ก็จะเหลือบัตร300แต่ ส่วนใหญ่จะเป็นขายวัสดุก่อสร้างมากกว่า ตอนนี้ก็ ไม่ได้รับแล้วนะครับเราชนะกับ ไอ้ม33ครับ ตอนนี้รับแต่เงินสดอย่างเดียว เพราะว่าเริ่มเบาบางแล้วนะครับในช่วงนี้ ก็จะมี ในส่วนตรงนี้ก็จะมีเงินโอน ลูกค้ามาโอนเงิน โอนเงินก็อยู่ที่ประมาณ 7,000 บาท สำหรับเงินโอนนะที่ผมหักไว้แล้ว แล้วก็จะเป็นเงินซื้อของนะ นี่นะครับ นี่ครับในแต่ละวัน แต่เงินทอนอยู่ที่ประมาณ400 บาทนะครับเงินไว้ทอนตอนเช้า แล้วค่อยลบออก วันนี้ส่งของไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่าบัตรรูดก็หมดแล้วแล้วนี่ก็ แล้วแต่ลูกค้าจะใช้เงินสดกันเอา บางคนก็หมดบัตรรูดแล้วก็ไม่สั่งของแต่บางคนก็ทำต่อเนื่อง บางคนก็รอแต่บัตรรูดก็ ลำบากหน่อยนะ รอแต่บัตรรูดมันก็ยังว่านะครับ ไม่ได้ทำอะไรกัน นี่ครับ ประมาณนี้นะครับนี่ ก็จะมีแบงค์พัน แบงค์ร้อย แบงค์พันก็ ต้องนับให้ดูไหมครับนี่ วันนี้ ก็ยังขายดีอยู่ครับ แต่ว่ายังไม่เป็นพิเศษมาก เงินเซ็นก็มีนะครับนี่ แต่ระวังเรื่องเงินเซ็นด้วยครับ ถ้าไม่จำเป็นอย่าให้เซ็นนะครับ ถ้าไม่รู้จัก ถ้าไม่เชื่อใจกัน นะครับ สำหรับนี้เดี๋ยวผมจะนับให้คร่าวๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอวางกล้องก่อน ยังไง เดี๋ยวนับให้ดู หลายคนกลัว เปิดร้านแล้วขายไม่ได้นะครับนี่ มันไม่ต้องกลัวหรอกครับ เราเปิดร้านแล้วเราต้องมั่นใจว่าต้องขายได้นะครับ ที่ขายไม่ได้ก็คือ น่าจะ ขายแพงนะครับ ขายไม่ได้น่าจะ ยังไงครับ ยากนะครับ ต้องมีคนเข้าบ้างนะครับ เพราะว่าวัสดุก่อสร้างในชุมชนน่ะ น้อยมากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในตัวอำเภอ ขนาดร้านขายของชำติดกันเขายังขายได้นะครับ แต่วัสดุก่อสร้างคือ เขาต้องใช้ทุกวันนะครับ พวกเล็กๆน้อยๆใครก็ต้องมาซื้อพวกอุปกรณ์ นั่นนี่นะครับ ไปดูในตลาดเขายังอยู่ได้นะครับ เขาขายกันติดกันประมาณ 4-5 ร้าน เราอย่าไปคิดว่ามันขายไม่ได้นะครับ ถ้าเราลงมือทำแล้วก็ต้องทำให้สุด นะครับ ถ้าคิดจะทำแล้วก็คือทำให้มันสุดเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวครับ ชีวิตนี้ ต้องลองต้องรู้ ไปเรื่อยๆครับ เรียนรู้ไป ต้องมีประสบการณ์ ลองผิดลองถูกนะครับ บางคนล้ม10 ครั้ง ลุกครั้งหนึ่ง ยังมีเลยครับ ต้องยอมล้มก่อนนะครับ ถึงจะรู้ว่า ความเจ็บปวดเป็นยังไงนะครับ จะได้มีประสบการณ์ ผมจะเรียงแบบ เฉพาะแบงค์ร้อยกับ แบงค์พันแยกๆไว้ อันนี้คือขายแต่ละวัน ก็คือไม่ได้โชว์นะคือ มี หลายคนถามมาว่าแต่ละวันได้เท่าไหร่นะครับแล้วตีกำไรไปเท่าไหร่นะครับ ถ้าผมบอกแต่ตัวเลขไปเขาก็ไม่เชื่อนะครับแล้วเงินก็เพิ่งผมจะเปิดเก๊ะ เมื่อกี้เนี่ยปิดร้านแล้วก็จะมานับเงินทุกวันนี้ครับ เฉลี่ยว่าได้เท่าไหร่นะครับ ในแต่ละวันยอดได้เท่าไหร่นะครับ ก็คืออยากให้ ทุกคนมีอาชีพนะครับ ก็คือให้ที่ว่า ได้เห็นผลจริงๆนะครับก็เลย มานับในเก๊ะให้ดูเลยนะครับนี่ อันนี้ไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไรครับก็คือเงิน ในวันนี้ จริงๆเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 6อันนี้ส่วนที่โอนนะครับนี่แยกไว้เลยแยกไว้อยู่ 7,000 นะครับส่วนที่โอนเงิน ส่วนที่เป็นเงินสดก็นี่ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 3 4 5 6 7 8 20 11 12 13 4 15 16 17 18 19 19แล้วนะครับ30 31 32 33 4 35 36 37 8 39 40 41 42 43นี่เป็นแบงค์ร้อยนะครับแต่ผมแยกเป็นแบงค์ร้อยนะ 43,000นะครับ แบงค์ร้อยก็ประมาณ 2,000 นะ 44 45 ประมาณนี้นะครับนี่ เฉลี่ยคร่าวๆไปสัก 50,000 ไปในแต่ละวัน บางวันถ้ายอดขายดีๆก็ 70,000 80,000 นะครับ อันนี้รวมต้นทุนแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวผมเก็บตังค์กัน โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ หลายคอมเมนต์ว่าในแต่วันได้กี่บาทนะครับนี่ ถ่ายให้ดูกันสดๆเลยนะครับนี่ เงินสดๆเลย โอเค วันหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับทุกคน นี่ครับ ผมก็จะนับประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาไปเก็บไว้ เพราะว่ายังไม่ได้ทำบัญชีที่ละเอียดจริงๆนะครับ แต่เราก็เช็คของเช็คอะไร เช็คในบิลว่ามันตรงนะ เงินเข้าเงินออกคร่าวๆนะครับ แต่ละวัน โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ 50,000 บาท เฉลี่ยแล้วต่อวันนะครับ บางวันขายดีก็ 7-8 หมื่นนะครับ ใครที่อยากเปิดก็นี่ครับ เห็นเงินแล้วก็ประมาณนี้ครับ โอเค สู้ๆนะครับทุกคน เป็นกำลังใจให้ครับ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับที่ถามเข้ามา ขอบคุณที่ให้กำลังใจ ขอบคุณนะครับผม ที่ส่งกำลังใจ ฝากติดตามด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ